ครับผมไปที่จังหวัดลำพูนนะครับมีการประชุมพิจารณานักเรียนครับเข้ารับทุนการศึกษามูลนิธิน้อมจิตขออภัยครับร่วมจิตน้อมเกล้านะครับเพื่อเยาวชนซึ่งในปีนี้นะครับมีเยาวชนเข้ารับการพิจารณาจำนวน ยี่สิบ คนครับ การประชุมคณะกรรมการทุนการศึกษามูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับประจำจังหวัดลำพูนมีนายพงษ์รัตน์พิลมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานครับและมีตัวแทนจากสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมมีเยาวชนเข้ารับการพิจารณาจำนวน ยี่สิบ คนมีเยาวชนที่ไม่ผ่านเกณฑ์คัดเลือกจำนวนหนึ่งครับซึ่งการประชุมในครั้งนี้สถานศึกษาได้เสนอรายชื่อสำรองซึ่งเป็นนักเรียนที่มีคุณสมบัติครบถ้วนเข้ารับทุนแทนซึ่งคณะกรรมการเห็นชอบตามเสนอด้วยนะครับ
สำหรับทุนการศึกษาของมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้านะคะจะเป็นการให้ทุนแบบต่อเนื่องจนกว่านักเรียนจะสำเร็จการศึกษาในระดับที่สูงสุดแล้วแต่ระดับนะคะแบ่งเป็นระดับประถมศึกษาสามเณรมอบปีละ สามพัน บาทค่ะระดับมัธยมศึกษามอบปีละ สี่พัน บาทระดับอาชีวศึกษาหรือว่าอุดมศึกษาปีละ แปดพัน บาทและระดับเด็กก่อนวัยเรียนปีละ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ
ครับก็แสดงความยินดีกับน้องๆนักเรียนที่ได้รับการคัดเลือกรับทุนการศึกษาในครั้งนี้ด้วยนะครับ